โอเคโกกะท่านผู้ชมทุกท่านด้วย ตอนนี้อยู่ใน Blox Fruits กันอีกแล้วนะ ตอนนี้ผมก็ทำการมาดู ผมไปซื้อหนังกระติกมา ห้าพันบาทเอง พอดีว่าผมมีห้าสิบหกบาทเราไปซื้อ ถูกมากเลยทุกคน อันนี้ผมตอนนั้นผมใช้ผลควันนะ แต่ผมไปสุ่มผลมาได้ผลแมกมาแล้ว ผมก็จะลองไปเล่นไอ้เจ้าอันนี้ดูหนังกระติก หรือว่าที่เราเรียกทุกวันนั่นแหละหนังสติ๊กแถวบ้านเราใครเคยเล่นเม้นบอกด้วย ส่วนตัวผมเคยเล่นนะโคตรหนุกอะ เอาไปยิงมั่วเลย ตอนนั้นเอาไปยิงมั่วเลย ไม่รู้หาเลย เป้าหมายก็ดูนะเอาอยู่ มันก็ถึงว่าใช้ได้อยู่ นี่ แต่ damage ก็ไม่ได้แรงนะ โอเค ก็ถึงว่าเบาอยู่ที่ผมลดเสียงเพราะว่าเสียงเกมมันดัง มันเปิดหาที่เกาะเลยเหรอ เราเปิดไว้อยู่เลย อันนี้คือผมยิงไม่ค่อยโดนนะหนักติ๊กเนี่ย เดี๋ยว คือมันก็ยิงช้าอยู่นะทุกคน หนังกระติกมันก็ไม่ได้ยิง ให้หาย ไม่ได้ดี ก็ดีอยู่ เอาดีอยู่ ก็จะซื้อไป เสียไปตั้งห้าพันบาท ก็ซื้อหนังกระติกโอ้โห เสียได้เปล่า damage น้อย กล้องผมยิงไม่โดนป่ะ อืมทำไมยิงไม่เข้าอ่ะ damage มันน้อยวะ โอ้มันจะตายได้แค่แปด ก็ดีอยู่ นานอยู่ว่าเนี่ยหนังสติ๊กเนี่ย damage ไม่แรงเท่าไหร่ กว่าจะกำจัดได้นี่ก็หลายตัวหลายนาที หลายนาทีอยู่เนี่ย โคตรนานอะ ตอนนี้ผมสามารถตกคลิปใหม่ อืม ผมสามารถตกคลิปได้จะ หนังกระติกก็ต้องรอ reload นะทุกคน จะเสียตังค์ไปตั้งห้าพันบาท ก็ถึงว่าไม่คุ้มนะ ก็คือ แค่คลิปที่แล้วผมอยู่กับบาร์กี้นะคน คลิปที่แล้วน่าเบื่อมาก แถมผมยังใช้เรือโสกังด้วย คลิปนั้นคือเรือโสกังมากครับ แล้วทำไม damage มันน้อยจังวะ ผมรู้สึกว่า damage จากหนังกระติกเนี่ยมันเบานะ แล้วขอตัดภาพด้วยละกัน โอเค ตอนนี้ตัดภาพมาทีผมก็หนังสติ๊กผมก็อัพไปสิบเก้าแล้วนะไอ้หลอดเขียวๆอะ ตอนนี้ผมก็กำลังฆ่าตัวสุดท้ายอยู่ เมื่อกี้ผมไปรับ quest มาแล้ว quest มันจบนี่ไงมันก็เลยก็เลยผมไปเก็บเก็บดิ ตั้งผมน่าจะพอซื้อดาบดาบสามดาบได้อยู่นะ แต่อันนี้ผมจะซื้ออันนี้ก่อน จะฟาร์มนี้ก่อน คือ การยิงเออ damage หนังติ๊กโคตรน้อยเลย แทบจะไม่มีก็ว่าได้ หนังติ๊กอย่าง แต่ว่าก็อึดอยู่ นะไอ้พวกนี้ โอเค ตายเรียบร้อย โอเค skill แรกมันคือ skill ว่าอะไร ลากมันออกมา อ๋อ เป็นแบบเหมือนหนังสติ๊กที่ปล่อยอะไรน้ำแข็งออกมา ปล่อยอะไร น้ำแข็ง พลังต่อไปต้องการถึงสี่สิบไปเลยแต่ผมไม่มีตังค์ อย่า ก็คือไม่แค่ มาแนะนำเฉยๆนะหนังติ๊ก ก็คือถ้าใคร ใช้หนังติ๊กก็มาใช้ได้นะ ห้าพันบาทก็เท่าๆกับผล ผลผลระเบิดนะ ผลบอมนั่นเอง ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วย ตุ้ม ก็คือกว่าผมจะได้พลังอันหนึ่งของ หนังติ๊กมาก็คือ แบบปวดมือมากเพราะผมนั่งกดแบบจนปวดมือ ตอนนั้นก็ปวดมือโชคดีที่ผมใช้ฮาคิช่วย มันก็น่าจะแรงขึ้นด้วยแหละ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เลยบ๊ายบาย